พบกับ เจ้าทศกัณฐ์กันต่อครับ เสร็จเรียบร้อย วันนี้ตัดมา เป็นวันที่6ครับผม วันที่6เสร็จเรียบร้อยแล้ว กำลังเก็บอุปกรณ์กันครับ โอ้โหรายละเอียดครบเลย ไปดูใกล้ๆกันครับ นี่ ตัดเสร็จช่างงาน รายละเอียดครบครับคันนี้6 วันครับกับการตัด ข้างประตูเจ้า CAT320gc สกัน โฟ3ครับอันนี้ โฟ1จะเป็น พระราม เดี๋ยวโฟ2นี่รอลุ้นใช่ไหมครับจะเป็นตัวอะไรนะครับ โฟ2
เป็นไรไหม
นี่ครับ ปิดอภิสดาคอน
จะเป็นป้อง
เก็บงานครับเก็บงาน เก็บงาน
ยัง
พร้อมไปลุยงานแล้วครับ เตรียมพร้อมแล้ว เมื่อกี้ก็ยังไม่โดนดินเลย เนี่ยครับ ก็คือดูใกล้ๆเป็นทศกัณฐ์กำลังเหยียบหัวยักษ์กันนะครับ หัวยักษ์แล้วก็ จะถือสายไฮดรอลิก มีน้ำมันออกมาด้วย ทศกัณฐ์ หลายหน้าครับดู ใกล้ๆ จะมีหลายหน้าครับทศกัณฐ์ APD ธงชาติสะบัดครับ แนวไทยๆ มาดูมุมนี้กันต่อครับ อ้าว ช่างนะทำอะไรครับเนี่ย
ขอทำความสะอาดครับ
ทำความสะอาด
ครับจัดงานเพิ่งเสร็จครับ
จัดงานเพิ่งเสร็จ
งานเพิ่งเสร็จเมื่อกี้
เป็นไงครับ รายละเอียดองค์ประกอบของ คันนี้
เรื่องราว
เรื่องราว
ครับ
ใน เจ้า
ก็มันก็จะเป็น
ทศกัณฐ์เนี่ย
เขาโครงเดิมครับเป็นแนวไทยๆครับ
ใช่
ไทยๆครับ แต่ที่แล้วเราตัดพระราม ตัดหนุมาน ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ก็เลย เสียใหญ่เขาอยากได้ทศกัณฐ์
นี่
ผมก็เลย
อาจจะเป็นตัวร้าย
มาจัดให้ พี่เก้งก็อยากให้ทุกท่านนะครับทุกอู่นะครับพอดี
นี่
บางทีมันการเดินทางมันก็ลำบากนะครับ การเดินทางมัน ยังไงดีอ่ะ
ทาง ครอบครัวนู่นนี่นั่น
อีกอย่างเรา ครับ มันอีกอย่างมันโควิดอะไรนี่แหละ
ครับ
ลูกค้าก็รอมาเยอะ มา
ครับ
บางคน2 ปีถึงได้ตัดก็มี
อันนี้ถือว่า อยู่จังหวัดใกล้กันครับ
ครับบ้านอยู่ใกล้กันครับมาง่ายครับก็เลยแวบมาหากันอีกอย่างก็
บ้านอยู่ใกล้กัน
มัน คุยกันง่ายเข้าใจกันง่ายก็ พอดีจังหวะ
ช่วงว่างๆครับ
ช่างก็ไม่กล้ายังไม่กล้าเดินทางเพราะสุขภาพก็ยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่
ครับ
เวลายังไม่หายเลยเนี่ย
ช่างตกต้นกระเดา
เรื่องราวมันก็เป็นแนวไทยๆนะครับคันนี้อันนี้ก็จะเป็นทศกัณฐ์เขาเหยียบ หัวแยก นะ
อ๋อ
คันนี้จะเป็นหัวแยกเพราะว่า
ยักษ์ครับ มีลายยักษ์
เห็นเสียก็บอกว่าจะเปลี่ยนมุกกี้ใหม่ เอาหัวแยกใส่
หัวยักษ์ครับ
เมื่อกี้ตัวนี้น่าจะถอดออก
ได้รายงานครับมีลายยักษ์
ครับ แนวไทยๆครับ320
EC
GC ครับผมโอเคครับ
EC ครับ
ครับผมเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับ
ขอบคุณครับช่างนะ ครับ
ครับผมขอบคุณ